จากการใส่ปุ๋ยแล้วข้าวรู้สึกว่า งาม ชุ่มชื่นเขียวสะอุ่มเลย ข้าวสวยงามเลยครับพี่น้องนี่ ข้าว ปีนี้ลงมือทำ คนเดียวไปเลย นี่ ลูกเมียไม่ต้อง เดี๋ยวทำปีนี้ทำเองเลยทำคนเดียวเลย นี่ ครับพี่น้องนี่ พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องน้องครับพี่น้องนี่ ข้าว เขียวชอุ่ม อืมเต็มทุ่งนาเลย นาเจ็ดไร่ แปดไร่ เจ็ดไร่แปดไร่ ปีนี้ รู้สึกว่าข้าวดี ใส่ปุ๋ย ตาหัวกันไถเนาะไม่ได้รีวิวให้เขา <laughs> แต่ว่าใส่ตาหัวกันไถปีนี้ทุกปีใส่ยี่ห้ออื่น มันดูไม่ค่อยดี ไม่ค่อย เข้าตานี่ปีนี้ใส่ปุ๋ยตาหัวกันไถ นี่ สูตรสิบหกยี่สิบยี่สิบ นี่ ใส่ไปแล้วครับพี่น้องนี่ พี่น้องครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะมาใส่ รุ่นเล็กมีสองสามแอ่ง ข้าวเหนียวทำข้าวเหนียวสองสามแอ่งหน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ข้าว เป็นตาฮักเลยข้าว